สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ กับแนวทาง ลาวทีวี ลาว HD นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร <coughs> เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีนะครับ ผลออก ห้าหนึ่งสองห้าสาม ชุดวินก็ เข้าที่ห้าสามสามห้าเนาะนะครับ ส่วน วิ่งลูดหลุดนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับ ลาว HD ผลออก หกศูนย์สองเก้าห้า ก็เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับสามไม่เข้าเข้าที่เลขหก หกระวังเก้านะครับ แต่ผมไม่ได้เน้นที่หกเนาะนะครับถ้าถ้าท่านจับเก้าก็จะได้เก้าห้า นะครับจับเก้าได้เก้าห้า นะครับก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะนะครับสำหรับลาว HD ก็เข้าวิ่งหนึ่งเดียว นะครับ ส่วนลาวทีวีก็ วิ่งหลุดหลุดเข้าวินนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับ ตั้งต้นแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวทีวี ลาว HD นะครับสองแนวทาง แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะข้างต้นคลิปนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็มาดูลาวทีวีกันเลยนะครับวันนี้ชุดวินได้เลข เจ็ดเก้า สามสี่ห้า เลขเด่น เจ็ดกับเก้า ก็เน้นในที่เลขเจ็ด ครับก็จะเป็น เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เน้นเลขเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งด้วยนะครับ สามตัว หกสี่เจ็ดหรือหกเจ็ดสี่ก็ได้ เน้นเลขเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่ง ครับต่อที่ลาว HD นะครับวันนี้ชุดวินได้เลข ห้าหก เจ็ดสองสี่ เลขเด่น กับห้ากับหก ก็เน้นในที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นหกห้า หกสอง หกสี่ สามตัวหกหกห้านะครับหรือห้าหกหกก็ได้ หกก็ระวังเก้านะครับ หรือใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับเอาได้ในชุดวินนะครับ เจ็ดระวังหนึ่ง นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ